สวัสดีค่ะเบนนะคะ จากช่อง BENDAILYDAY วันนี้กลับมาได้ฤกษ์ได้ชัยในการเปิดซีรีส์ขนาดยาวนะคะ นั่นก็คือเปิดกุ swatch masking tape ของ NUVOsoCute กันนะคะ ถ้าคนแบบว่าเฮ้ยเบนเคยรีวิวของ NUVOsoCute ไปไหมก็สามารถไปดูที่ปุ่มขวาไอได้ แล้วก็เป็น unbox ไปเมื่อ <laughs> เกือบปีแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆก็มาเปิดซีรีส์ประเดิมการ swatch masking tape เลยค่ะ รอบนี้เปิดตัวเป็นน้องคนนี้ที่เรารอคอยมานานมาก กว่าเขาจะผลิตกว่าเขาจะออกมาขายอย่างเงี้ยตอนเพราะตอนแรกอ่ะเขามีโครงการว่าอ่ะเขามีลายมาสี่ลายแล้วแต่ยังไม่ได้ผลิตนะเบนก็ไปถามมา4-5รอบจนเขาบอกเออยังไม่มีผลิตค่ะกว่าจะผลิตได้อะไรขนาดเนี้ย มันก็รอจนลืมไปเลยทุกคนแล้วก็ล่าก็พอเห็นปุ๊บก็คือไปเห็นใน Shopee แล้วใน Shopee ก็คือ จะบอกว่ามันไม่มีขายเว้ยเบนก็เลยแบบอ่ะ ไปเพราะว่าปกติเบนเคยซื้อผ่านใน Official แล้วก็เลยตัดสินใจไปทัก ถามแล้วก็มีของแล้วก็ซื้อซีรีส์มาทั้งหมดที่เราไม่มีแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเปิดซีรีส์ Swatch Masking Tape ของ NUVOsoCute เพราะว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่รู้สึกว่าหูชอบมากก็เลยตัดสินใจซื้อ ก็คือเคยเปิดกลุ่มไปแล้วเดี๋ยวไปดูได้นะคะ ที่ปุ่มขวาไอมาแล้วค่ะ นั่นก็คือนี่ก็เปิดแกะไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าหญิงดิสนีย์นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 4 แบบ 4 สีไม่เหมือนกันด้วย จะบอกว่าสีมันน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้ออกสีม่วงนะคะ ส่วนนี้จะออกเขียวๆหน่อย อันนี้ออกสีชมพูน่ารักมาก อันนี้สีฟ้านะคะ เป็นซื้อใน Official ก็จะราคา ไม่เหมือนกับที่ซื้อขาย แต่ว่าไม่ได้บวกเพิ่ม VAT 10%นะ คือเราซื้อผ่านเขาก็ต้องมีบวกเพิ่ม VAT 10%ก็ ราคาพอๆกับที่ไปซื้อ ในเซเว่นเพราะว่าปกติ NUVOsoCute ว่าจะขายในเซเว่นแล้วมันก็เห็นที่ B2S นะก็มีแต่ไม่มั่นใจว่ามีรุ่นนี้หรือเปล่า เพราะมันออกมาปีกว่าๆแล้ว ทุกคน <laughs> โอ้ยนี่ก็หลุดบ่อยมากนะคะ อันนี้คือคู่สีที่มันสวยมากทุกคน แล้วเราจะบอกว่ามันน่ารักมาก แล้วคือเราอยากรู้ว่าเราดองไว้เกือบปีนะ คือรอก็ปีนึงกว่าจะได้ก็อีกปีนึงก็เกือบ2 ปีกว่าๆว่า มันจะเป็นประมาณไหนแล้วสีมันจะสวยเหมือนเดิมไหมนะคะ จะบอกว่าด้วยความที่เนื้อของ NUVOsoCute เนี่ยมันเป็นเนื้อค่อนข้างมันด้านแล้วมันสวยทุกคนเราพูดเลยว่ามันสวยมาก อันนี้ขนาดของเบนนะคะจะเป็น 5 เมตรนะคะ 15 มมคูณ 5 เมตรนะคะ คือก็สวยอะ่ะ มันก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้นะ แล้วก็มาดูกันเลยว่า Swatch Masking Tape รอบนี้จะประทับใจเราไหมเพราะเราก็ดองไว้นานเหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยจริงจึ้งหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เบน swatch masking tape หมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนจะบอกว่า สียังสวยเหมือนเดิม สียังชัดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เบนก็ใช้กาวสองหน้าของ NUVOsoCute เหมือนกันรุ่นนี้นะคะ คือยอดฮิตยอดนิยมนี่เหมือนโปรโมทให้เขาก็ใช่นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอันนึงที่ใช้ได้จริงนะคะ ก็ติดกาวสองหน้าไป เพราะว่าตอนแรกว่าจะใช้สกอตเทปแต่หาสกอตเทป ที่เป็นสีขุ่นไม่เจอก็เลยใช้กาวสองหน้าดีกว่า แล้วก็คุ้มด้วย อันนี้จะบอกว่าชอบมากๆนะคะ ถามว่าชอบสีไหน ชอบรุ่นนี้ที่สุดละ สีฟ้านะคะ คือมันเป็นรุ่นคลาสสิกอะทุกคนแล้ว ลายมันสวยมากก็จะมีสโนไวท์เจ้าหญิงแจสมินนะคะ แล้วก็ราพันเซล แอเรียล ซินเดอเรลล่า แล้วก็มูหลานแต่ ไม่มี เจ้าหญิงนิทราเจ้าหญิงนิทราก็จะมาอยู่ใน3อันนี้นะคะ ตัว character ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะมีสโนไวท์ เบลนะคะ แล้วก็แอเรียล แล้วก็ซินเดอเรลล่า แล้วก็จะเป็นเจ้าหญิงออโรราค่ะ อันนี้จะสั้นหน่อยมีแค่ซินเดอเรลล่า เบล ราพันเซล เจ้าหญิงนิทราแล้วก็สโนไวท์อันนี้ชอบมาก อันนี้เป็น อันเนี้ยมันตัดง่ายหน่อย เพราะว่ามันเป็นช่องๆให้เราใช่ไหม อันเนี้ยค่อนข้างตัดยากและลายจะหยุดน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นชอบตัวนี้ใช่ไหม แต่สีถ้าพูดถึงสีชมพูอ่ะ เฮ้ย น่ารักน่าใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สีจะไม่ใช่พาสเทลจะเป็นโทนแบบสีสดใส สีพาสเทลก็จะมีสีชมพูกับสีฟ้าที่จะออกพาสเทลหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปว่ารอบหน้าเราจะ swatch masking tape ซีรีส์ไหน เพราะว่าน่าจะได้หลายซีรีส์อยู่ เพราะว่าซื้อมาเกือบ 20 กว่าอันอะวันนั้นคือเป็นกล่องใหญ่มากทุกคนไปดูได้ แล้วก็แบบว่าจะทำเป็นซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ จะจำได้ว่ามีหลายหลายหลาย character อยู่นะ แต่วันนี้เรามาเปิดประเดิมด้วยเจ้าหญิงดิสนีย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยอย่างที่เราบอกข้างต้นคลิปไปแล้วว่ามันเป็นคลิปที่เรารอคอยมากสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน